โอ้เพื่อนรักเรามาพบกัน สวัสดี สวัสดี สบายดีหรือ สบายดี เรายินดีที่ได้พบกัน เรายินดีที่ได้พบ กัน สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน ทุกคนสบายดีใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเด็กๆเป็นอย่างดีเลย ค่ะเด็กๆ และในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับหน่วยชุมชนของเรานะคะ คุณครูอ้อมก็จะมีกิจกรรมนะคะ กลางแจ้ง ซึ่งก็เป็นการละเล่นพื้นบ้านของเรานะคะ แล้วก็ พาเด็กๆทำแบบเสริมประสบการณ์ หรือว่าใบงานนั่นเองค่ะ เอ๊ะ เด็กๆอยากรู้หรือยังเอ่ยว่ากิจกรรมกลางแจ้งของเราในวันนี้ คุณครูอ้อมจะนำอะไรมาฝากนะ ถ้าพร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ เก่งมากๆเลยค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆพร้อมแล้ว ถ้าเช่นนั้นเราไปทำความรู้จักกับการละเล่นพื้นบ้าน หรือกาฟักไข่นั่นเองค่ะ ไปดูซิว่ามีขั้นตอนในการเล่นยังไง ไปกันเลยค่ะ
กา กา กา
เป็นไรพาณี
จะพาไปดูการละเล่นกาฟักไข่ อุปกรณ์ ก้อนหินเท่าจำนวนคนเล่นที่อยู่นอกวง วิธีการเล่น นำก้อนหินมาวางในวง คนที่เป็นกาต้องคอยป้องกันไข่ไม่ให้คนที่อยู่นอกวงมาขโมยไปได้ และผู้เล่นนอกวงต้องคอยระวังไม่ให้ถูกกาตีมือ ใครถูกตีมือต้องมาเป็นกาแทน แต่ถ้ากาถูกแย่งไข่ไปหมดจะต้องเป็นกาต่ออีกหนึ่งครั้ง
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆสามารถเล่นการละเล่นพื้นบ้านอยู่ที่บ้านได้นะคะ เด็กๆก็นำก้อนหิน ตามจำนวนคนที่อยู่รอบนอกวงกลมใช่ไหมคะ มาได้นะคะ ก็เล่นกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะเด็กๆ หรือเล่นกับเพื่อนๆที่บ้านก็ได้ค่ะ แต่อย่าลืมดูแลรักษาร่างกายโดยการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ ค่ะ เราก็ได้สนุกกับกิจกรรมกลางแจ้งแล้ว ถ้าเกิดว่าเด็กๆเล่นเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปที่เด็กๆเล่นมาให้คุณครูประจำชั้นของเด็กๆได้ชมด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ และต่อไปนะคะเราจะไปทำใบงานนะคะ หรือว่าแบบเสริมประสบการณ์กันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆหยิบใบงานของเด็กๆขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ใบงานนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับหน่วยชุมชนของเราค่ะ เราจะมาดูซิว่าชุมชนของเรามีอะไรบ้าง ค่ะ ชุมชนของเรานะคะก็มีสถานที่สำคัญมากมายเลยนะคะ เอ๊ะ ภาพแรกเป็นอะไรคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูอ้อมนะคะ บ้าน บ้าน ค่ะ ชุมชนของเรานะคะก็จะมีบ้านของเรานั่นเองค่ะ มีบ้านของเด็กๆใช่ไหมคะ เอ๊ะ และต่อไปเป็นอะไรนะ อะไรคะเด็กๆ โรงเรียน เก่งมากค่ะ เด็กๆอ่านคำศัพท์พร้อมคุณครูอ้อมนะคะ โรงเรียน โรงเรียน ค่ะ เด็กๆก็อยู่บ้านแล้วก็มีโรงเรียนในชุมชนนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้มาโรงเรียนใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมาเลยค่ะ เป็นอะไรนะ อ่านตามนะคะ โรงพยาบาล โรงพยาบาล ค่ะ เด็กๆในชุมชนของเรานะคะ ก็จะมีโรงพยาบาลนะคะ เพื่อที่เวลาเด็กๆไม่สบาย หรือใครไม่สบายนะคะ ก็จะได้มีโรงพยาบาลนะคะ ไว้ให้เด็กๆไปรักษาตัวเองให้หายนั่นเองค่ะ และสุดท้ายค่ะ คืออะไรคะเด็กๆ วัด อ่านตามนะคะ วัด ค่ะ ในชุมชนก็จะมีวัดค่ะ ซึ่งในในรูปภาพนะคะ ก็จะเป็นมีวัดทั้งสามศาสนาเลย ของไทยเรานะคะ ก็จะเป็นวัดบนนี้ค่ะ รูปแรก รูปข้างบนนี้นะคะ ส่วนทางนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปที่คุณครูชี้อยู่นี้ก็จะเป็นมัสยิดค่ะ เด็กๆ เป็นของศาสนาอิสลามนั่นเองค่ะ ของเราเป็นอะไรนะคะ ศาสนาอะไรคะ ศาสนาพุทธใช่ไหมคะ และภาพนี้ค่ะ ก็เป็นโบสถ์ค่ะ โบสถ์นะคะ เป็นศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะ เด็กๆเคยไปวัดกันใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ เราก็ได้รู้จักกับสถานที่ในใบงานแล้วใช่ไหมคะ นอกจากนี้ก็ยังมีสถานที่อื่นอีกมากมายเลย ใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประนะคะ ก็จะมีคำนะคะที่เป็นรอยเส้นประอยู่ ให้เด็กๆเขียนให้สวยงามนะคะ และหลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆระบายสีทั้งสี่สถานที่ให้สวยงามนะคะเด็กๆ ค่ะ และคุณครูก็ระบายสีเสร็จเรียบร้อย พร้อมกับเขียนตามรอยเส้นประเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยมากเลยนะคะ เด็กๆตั้งใจทำนะคะ ค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆจะขึ้นอนุบาลสามแล้ว ให้เด็กๆเขียนชื่อของตนเองนะคะ ลงไปได้เลยค่ะ เด็กหญิงเด็กชายนะคะ ชื่อตนเองแล้วก็นามสกุลนะคะ แล้วก็เขียนว่าชั้นอนุบาลปีที่สอง ให้เด็กๆนะคะ เขียนเลขค่ะ ที่เป็นห้องตนเองนะคะ และสุดท้ายอย่าลืมเขียนสัญลักษณ์ของตนเอง ให้เด็กๆฝึกเขียนนะคะ เพราะว่าเราจะขึ้นอนุบาลสามแล้ว คุณครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถที่จะทำได้แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆตั้งใจเรียนกันทุกคนเลย ค่ะ เด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมกลางแจ้งใช่ไหมคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงค่ะ แล้วก็ยังได้ทำใบงาน เสริมสร้างความรู้ของเด็กๆด้วย เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองอีกหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูอ้อมก็จะขอฝากให้เด็กๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเด็กๆเองนะคะ แล้วก็ถ้าหากออกไปข้างนอก หรือจำเป็นต้องไปทำธุระข้างนอกจริงๆ ให้เด็กๆสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็มาล้างมือบ่อยๆ ค่ะ คุณครูเป็นห่วงสุขภาพเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูอ้อมก็มีกิจกรรมมาฝากให้เด็กๆได้ทำไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำใบงานนะคะ แล้วก็ส่งภาพสวยๆมาให้คุณครูได้ชมด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย